สวัสดีครับ มาพบกับผมชยานนท์นะครับจาก shower bath design dot com วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดกระจกแบบง่ายๆนะครับ คงคุณคงเคยเจอปัญหาที่ว่าเช็ดกระจกออกยากแล้วก็คราบติดหนึบเลยเพราะว่ากระจกเนี่ยเรา มันไม่สามารถอมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับจริงๆแล้วมันกระจกมันจะเป็นรูพรุน แต่ว่าคราบที่เราเช็ดออกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในผิวกระจก มันจะอยู่ เนี่ยครับมันจะ ฝังลึกเข้าไปในเนื้อกระจกเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็ดทำความสะอาดยังไงมันก็ไม่ออกครับ วันนี้เรามาแนะนำ อย่างแรกเลยครับผม น้ำยาทำความสะอาดนะครับอันนี้เป็น เอช จี Blue ครับ ครับดูใกล้ๆครับ เอช จี Blue ตัวนี้นะครับจะใช้ขจัด คราบฝังแน่นที่ ไม่เกินหนึ่ง หนึ่งถึงสองเดือนนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเราทำความสะอาดก็อาจจะเป็น ซันไลท์แล้วก็น้ำเปล่าอย่างเงี้ยครับ ข้อแนะนำเทคนิคก็คือว่าเวลาเราอาบน้ำเสร็จ ให้ใช้ฝักบัวฉีดเช็ดล้างกระจกออกเลยครับตัวนี้มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าปกติเราต้องทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง ทีนี้ตัวผิวกระจกด้านในเนี่ยเราจะเคลือบ เคลือบตัวนี้ครับผม Shower Shield ครับ Shower Shield Shower Shield ก็คือว่าตัวเคลือบผิวกระจกครับคุณสมบัติจะเป็นเหมือนใบบอน เวลาน้ำน้ำโดนที่กระจก น้ำโดนที่กระจกเนี้ยก็จะลื่นๆครับผมก็จะไหลลื่น ไม่เกาะเป็นคราบฝังแน่นง่ายๆแต่บางคนเข้าใจผิดนะครับเวลาทำความสะอาด ก็มักจะใช้น้ำยา ประมาณนี้น้ำยาสีฟ้า น้ำยาสีฟ้าก็จะประกอบไปด้วย ประประมาณพวกวินเด็กแล้วก็อย่างตัวอย่างตัวนี้ มิสเตอร์ Muscle ครับ ตัวนี้จะไม่แนะนำครับเพราะเพราะว่าเวลาเรา ฉีดเข้าไปที่กระจกเนี่ยน้ำยาตัวนี้มันจะมีแอมโมเนียสังเกตเวลาโดนตัวเราเนี่ย มันจะเย็นๆครับ มันมีแอมโมเนียเพราะฉะนั้นแอมโมเนียตัวนี้จะไป จะไปกัดคราบตัวนี้ครับคราบฝังแน่นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราควรใช้ ผ้านุ่มๆแล้วก็ เช็ดไปที่ผิวกระจก อ่า แต่บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ เอช จี Blue ตัวนี้ มันใช้ขจัดคราบฝังแน่นปกติคราบทั่วไปเราก็ให้ใช้ซันไลท์หรือว่าน้ำเปล่าเช็ดออกก่อนถ้ามันไม่ออกจริงๆให้ใช้ เอช จี Blue ตัวนี้ครับชุบผ้า แนะนำให้ไม่ต้องผสมน้ำครับเพราะว่าถ้าผสมน้ำแล้วคุณต้องทำความสะอาดถึงสองรอบแต่ว่าตัวนี้มันน้ำยามันจะเข้มข้นกว่า เพราะทำความสะอาดแค่รอบเดียวก็พอ อพอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดฝักบัว ไล่ไล่ไล่เสร็จแล้วครับรีดตามด้วยตัวนี้ครับผมที่รีดน้ำครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับซื้อมาจากโฮมโปร ตัวนี้บรรจาคุณภาพดีกว่าตามบิ๊กซีตามอะไรหน่อยครับ สามารถรีดน้ำ ที่กระจกได้ครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ฉีดน้ำไล่แล้วก็ รีดเลยครับผม ง่ายครับ รีดที่กระจกปื๊ดปื๊ดปื๊ดสามที พอแห้งแล้วก็ ตัวนี้ต่อเลยครับผม เคลือบด้วยน้ำยา เอช จี Shower Shield แต่ว่า อันนี้คือชุบใส่ผ้านะครับแล้วก็วนๆวนๆทิ้งไว้ สัก สองสาม นาทีแล้วค่อยเอาผ้าเช็ดออกแต่ว่าผ้าตัวนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับไม่ได้ใช้ผืนเดียวกันกับ ตัว เอช จี Blue เมื่อกี้เราต้องใช้ผืนใหม่ที่สะอาด แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะครับ เช็ดออกอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะได้กระจกไร้รูขุมขนหรือบางคนเรียกว่า Easy Glass ครับผมทีนี้ ข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามในการ ทำความสะอาดกระจก ทำความสะอาดพื้น ปกติ ปกติก็จะใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำประเภทเป็ดพวกวิกซอพวกนี้ห้ามห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไปทำลาย ผิวของตัวหนีบสแตนเลสเรา ครับ พวกบานพับ นี่ บานพับพวกนี้ ถ้าโดนน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วจะ ดูมันจะกัดสแตนเลสแล้วมันก็จะลอกดำด้วยครับ เนี่ยครับ มือจับ นี้ก็ห้ามโดนครับ มือจับไม่งั้นความเงางามก็จะหายไปตัวนี้เราไม่รับประกันนะครับ ทีนี้ขอแนะนำอันนี้ครับ แอล โอ ซี ของ Amway ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับตัวนี้ แต่ใช้ดีจริงๆและ แอล โอ ซี ครับ แอล โอ ซี ซื้อที่ช็อป Amway ได้ทุกสาขา ถ้าไม่มีญาติพี่น้องทำก็ไปสมัครสมาชิกหนึ่งร้อยบาท ครับ ตัวนี้ใช้แทนน้ำยาล้างห้องน้ำ ได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้คุณสมบัติมันก็คือมีค่า พี เอช ห้าจุดห้า มันจะไม่ทำลายพื้นผิว ของ Shower Shield ตัวนี้ อ่าตัวนี้ห้ามนะครับ เนี่ยครับห้ามนะครับเพราะว่ามันจะกัดน้ำยาเคลือบที่กระจกออก อ่า ต่อไปครับผม กระจก มันจะมีบานเปลือยสวิงหรือบานเลื่อนพวกนี้มันจะมียางที่ล็อกไว้ที่เสียบไว้นะครับเป็นยางกันน้ำนะครับผมวิธีการก็คือให้เราสามารถเราดึงออกเลยออกแรงนิดนึงครับต้องเป็นคุณผู้ชายก็ได้ อันนี้มันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับสังเกตดูมันจะมีร่อง อันนี้ใช้แปรงสีฟันเก่าๆครับ ขัดขัดตามซอกตรงนี้ แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ตบเข้าไปใหม่ อ่า ดันให้แน่นๆตบเข้าไปใหม่ มันจะมี ตรงประตูมันจะมียางบางใบ ตัวนี้ยางข้างบานพับ เป็นยางเขาเรียกยางลูกโป่ง ตัวนี้ก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ยางล่างครับที่อยู่ใต้ประตู ตัวนี้ถอดออกมาเหมือนกัน ต้องออกแรงนิดนึง ถอดออกมาแล้วก็แปรงสีฟันแปรงตรงร่อง เสร็จแล้วก็ตบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อันนี้ห้องน้ำเราก็จะใหม่ตลอดเวลา ทีนี้มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ อยากแนะนำตัวทำความสะอาดซิลิโคนตัวนี้ เอ่อซิลิโคนปกติ shower bath ของเราจะใช้ซิลิโคนที่กันเชื้อรานะครับ แต่ว่าซิลิโคนเนี่ยไม่มีกันเชื้อราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีใครมาบอกคุณว่าซิลิโคนกันเชื้อราร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปเชื่อครับผม อันนั้นไม่มีจริง เพราะว่าผมทำมาสิบปียังไม่มีเลย แต่ว่าของเรามันจะใช้สารป้องกันคราบน้ำคราบสบู่ เฮ้ยไม่ใช่ ซิลิโคนตัวนี้ครับ มันจะกันเชื้อราได้ในระดับหนึ่ง วิธีทำความสะอาดซิลิโคนก็คือให้ใช้แปรงสีฟันเก่าๆตีฟองแล้วก็ขัดขัด ไม่ต้องกลัวหลุดครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ